สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับทาวนะคะใน Nok News อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ วันนี้ทาวมีข้อมูลมาอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ มาให้ติดตามกันค่ะ
พี่ทาวจะมาจุบรายการของเราเหรอคะเนี่ย
มาทำอะไรอ่ะ มาทำอะไรอ่ะ ไม่ใช่นกยูงแต่ว่า NokNews ของเราเนี่ยนะคะจะมีการเสริมทัพค่ะเพื่อให้มี
ไม่คะ
ใช
ข้อมูลนะคะที่สดใหม่แล้วก็อัปเดตมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
่ พูดอีกก็ถูกอีกพี่เต้นี่มานี่ไม่ได้ตัวเปล่าเล่าเปลือยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ อ่
ไหนพี่
เอา
า
ทาวมีอะไรมาอัปเดตอ่
ข่าวมา เอาข่าวมา
มีอะไร
า
วันนี้ไม่พูดไม่ได้เลยเรื่องวัคซีนโควิด สิบเก้าเออ
ค่ะ
อืม
สายการบินนกแอร์ได้รับการสนับสนุนวัคซีนโควิด สิบเก้า จากทางภาครัฐ ซึ่งการฉีดวัคซีนเนี่ยก็เป็นที่รู้กันว่าเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่พนักงานทุกคนและอีกทั้งที่สำคัญไปกว่านั้น
อืม
ยังเพิ่มความมั่นใจให้แก่ผู้โดยสารอันเป็นที่รักยิ่งของเรา พี่เป้กับ
ทำไมคะ
นกยูงฉีดวัคซีนกันมาหรือยังจ๊ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะกำลังจะรอฉีดเข็มที่สองกันค่ะเร็วๆนี้เลย
ใช่แล้วค่ะ
ดีมาก
ใช่
งั้นเรามาแนะนำขั้นตอนการเตรียมตัวไหม ทั้งก่อนฉีดและหลังฉีดให้กับคุณผู้ชมที่กำลังจะไปฉีดวัคซีนกันดีไหม
ได้เลย
ได้เลยค่ะ
ดีค่ะ
ซึ่งในวันนี้นะคะโบเต้ก็มีวิธีการเตรียมตัวง่ายๆก่อนที่จะไปรับการฉีดวัคซีนนะคะ ก็มีอย่างแรกเลยนะคะ ต้องพักผ่อนให้เพียงพอค่ะดื่มน้ำเยอะๆนะคะ
อืม
แล้วก็รวมถึงงดการทำงานหนัก ออกกำลังกายหนักอีกด้วยนะคะ
อื
ก่อนแล้วก็หลังการฉีด
ม
หนึ่งถึงสอง วันนะคะ รวมถึงผู้ที่มีโรคประจำตัว แล้วก็ผู้ที่มียาที่ต้องรับประทานเป็นประจำ ควรที่จะต้องปรึกษาคุณหมอประจำตัวก่อนนะคะ
อ๋อ
ใช่ค่ะอันนี้คือในกรณีที่ปกติดี
อ่า
อืม
ของน้องยูนะคะสำหรับใครนะคะที่แบบเออมีไข้ไม่สบายเจ็บป่วยนะคะให้เลื่อนการฉีดวัคซีนออกไปก่อนค่ะอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะคะส่วนคุณแม่นะคะที่แบบมีน้องอยู่ในท้องนะคะ
อืม
ครรภ์เนี่ยอายุครรภ์ต่ำกว่า สิบสอง สัปดาห์นะคะ จะต้องแจ้งทางหน่วยงานหรือว่าโรงพยาบาลค่ะ เพื่อของงดการฉีดวัคซีนค่ะ
อืม
สำหรับการฉีดวัคซีนนะคะก็จะเป็นการช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับทุกคนค่ะ ส่วนใครที่จะฉีดวัคซีนที่ทางรัฐจัดหามาให้นะคะ หรือว่าจะเป็นวัคซีนทางเลือก อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนนะคะ แล้ววันนี้ค่ะเรามีเกร็ดความรู้เพิ่มเติมจากโรงพยาบาลเครือบางประกอบมาฝากกันด้วยค่ะ
วัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับเป็นวัคซีนที่สำคัญมาก เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยโรคโควิด สิบเก้า กำลังระบาดอยู่นะครับเป็นรอบที่สามแล้ว มีผู้ติดเชื้อจำนวนมากในแต่ละวัน ซึ่งมีอัตราการเสียชีวิตเนี่ยสูงกว่าการระบาดรอบที่แล้ว ในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีวัคซีนทั้งของภาครัฐ แล้วก็วัคซีนทางเลือกของภาคเอกชน วัคซีนของภาครัฐที่ได้รับจัดสรรมาเนี่ยก็จะมีวัคซีนซิโนแวคนะครับซึ่งเป็นเชื้อตาย ฉีดสองเข็มห่างกันสี่สัปดาห์วัคซีนนี้ฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์หรือกลุ่มเสี่ยง ส่วนที่เพิ่งเริ่มฉีดในเดือนนี้ก็คือวัคซีนแอสตราเซเนกานะครับ ฉีดสองเข็มเหมือนกันนะครับ ห่างกันประมาณ สิบถึงสิบหก สัปดาห์ สำหรับวัคซีนแอสตราเซเนกานะครับ เป็นวัคซีนเชื้อเป็น ผลข้างเคียงจากการฉีด เช่นมีไข้ มีปวดเมื่อยตามตัวได้บ้าง ส่วนวัคซีนทางเลือกทางสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ได้นำวัคซีนซีโนฟาร์มนะครับ ซึ่งเป็นวัคซีนเชื้อตายเข้ามาเหมือนกับวัคซีนซีโนแวคนำมาฉีดให้กับองค์กรหรือหน่วยงานต่างๆ วัคซีนทางเลือกอีกชนิดหนึ่งก็คือวัคซีนโมเดอร์นาก็จะถูกนำเข้ามาโดยสมาคมโรงพยาบาลเอกชน และก็องค์การเภสัชกรรม สำหรับเครือโรงพยาบาลบางปะกอกมีทั้งบุคลากรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพทย์พยาบาลผู้ช่วยต่างๆ รวมทั้งอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือนะครับในการเก็บในการฉีดวัคซีน แล้วก็ได้มีความร่วมมือกับทางภาครัฐ เพื่อที่จะกระจายวัคซีน ฉีดวัคซีนให้กับประชาชนเนี่ยให้เร็วที่สุด วัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับ ทุกคนต้องช่วยกันนะครับ ผมก็ขออนุญาตที่จะเชิญชวนนะครับ กึ่งขอร้องนะครับ ในการที่ ประชาชนเนี่ยจะมาฉีดวัคซีน ถ้าเกิดท่านมีคิวหรือได้รับ การจัดสรรวัคซีนแล้วขอให้มาฉีดวัคซีนให้ครบตามจำนวนครั้งตามที่แพทย์แนะนำโดยเร็วที่สุดนะครับผม เพราะฉะนั้นการฉีดวัคซีนที่ดีที่สุดก็คือการฉีดวัคซีนที่เร็วที่สุด
พอพี่โปเต้กับพี่ทาวพูดถึงเรื่องการฉีดวัคซีนนะคะ น้องยูก็มีข่าวดีๆค่ะสำหรับธุรกิจการท่องเที่ยวนะคะกับโครงการที่ชื่อว่าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ถามว่าโครงการนี้คืออะไร
อืม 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 เออมันคืออะไร
มันคือโครงการนำร่องในการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็การท่องเที่ยวของเราค่ะ
อ๋อ
โดยเริ่มที่ภูเก็ตก่อนนะคะ
ค่ะ
เขาเนี่ยจะเปิดรับนักท่องเที่ยวประเทศเสี่ยงต่ำถึงกลางค่ะ
อืม
แล้วก็คนที่จะมาได้นะคะจะต้องรับวัคซีนให้ครบทั้งสองโดสค่ะ
แล้วก็จะต้องมีผลการตรวจเป็นลบ
ใช
แล้วก็เอกสารรับรองว่าโอเคได้รับการฉีดวัคซีนแล้ว
่
และจะต้องติดตั้งแอปพลิเคชันแจ้งเตือน ที่สำคัญไปกว่านั้นจะต้องท่องเที่ยวภูเก็ตให้ครบ สิบสี่ วันก่อน ถึงจะไปที่อื่นได้ ซึ่งโครงการนี้เนี่ยจะเริ่ม
อืม
หนึ่ง กรกฎาคมนี้
โอ้ ใช่แล้ว
อืม
เรียกได้ว่าแบบเป็นสายที่ดี
ค่ะ
ใช
มากๆสำหรับ่ธุรกิจท่องเที่ยวเนาะ
ถูกต้องค่ะเริ่มเป็นข่าวดีกันมาแล้วเนาะแล้วก็หลังจากที่เราเที่ยวทิพย์กันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะหลังจากนี้พวกเราก็จะได้เที่ยวกันจริงๆสักทีค่ะ
ดีมาก จ้ะ
เย่
อืมพอพูดถึงข่าวเที่ยวนะคะก็ต้องข่าวนี้เลย
ก็จะดีใจนิดนึง
เออ
ใช่คือเรารอมานานมากแล้วนะคะเรามีคอนเทนต์ดีๆจากนกแอร์อย่างวันไหนไปกันนะคะที่ได้รับกระแสตอบรับดีมากๆเลยค่ะสำหรับเดือนนี้นะคะวันไหนไปกันก็จะพาไปติดตามชีวิตนักบินสาวสวยของเราคนหนึ่งค่ะนั่นก็คือน้องดีไซน์นั่นเอง
อ๋อ
โอ้
โอ้โห
สวยสวยคนนี้ก็เคยเจอเคยบิน
อ๋อเออเออเออ
ใช
ด้วยน่ารัก
อ่ะยอมยอมยอม
่ใช
อืม
นางอืม
่ซึ่งดีไซน์เนี่ยนะคะเขาก็จะพาเราบินไปที่เมืองฮิโรชิมะประเทศญี่ปุ่นค่
อ
นี่เรา
ะ
ืม
จะได้บินไปญี่ปุ่นแล้วเหรอคะเจ๊ขอไปด้วยได้ไหมขอไปด้วยขอไปด้วย
อ่ะแน่นอนแต่ว่าเป็นการบินแบบทิปๆก่อนนะ
เอา
โอ้
คะ
ยังไงอะคะบินทิปงง
อ่าเพราะว่าเราจะพาคุณผู้ชมแล้วก็นกยูงแล้วก็ทาวเนี่ยนะบินไปฮิโรชิมะด้วยเครื่อง simulator นั่นเอง
อ๋อ
simulator คืออะไรพี่โปเต้
Simulator ก็คือเครื่องจำลองของเครื่องบินนั่นเองนะคะ
อ๋อ
ซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่าห้องนักบินเนี่ยทำงานยังไง แล้วก็รู้ว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างก็อย่าลืมติดตามนะคะ
อืม
วันไหนไปกัน อี พี สาม ค่ะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ
อืม ก็พักเรื่องบินทิปเที่ยวทิปไปก่อน
ค่ะ
นกยูงพี่เต้จำได้ไหมตอนเดือนสองเดือนที่แล้วที่นกแอร์เขามีโปรเจกต์เฟ้นหานักกินนักเที่ยว
ทำไมพี่เต้าจะพาไปไหน
อืมจำได้จำ
หน้าใหม่
พี่เทาอย่างนี้น้องยุง
ได้
เออ
ขอสมัครด้วย
ทำไมหน้าใหม่หรอ
ใช่น้องยุงเนื้อใหม่เปลี่ยนทุกไตรมาสอะไรอย่างงี้น้องยุงสมัครได้หรือเปล่า
เออไม่เหมือนกัน
พักก่อน
อ๋อ
ไม่เหมือนกัน มันคนละหน้าใหม่
ไม่ใช่เหรอ
เออไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ ต้อง
พัก
เนาะ
ทำรายการนกนิวส์ต่อไปเหรอ
ก่อน
ใช่
ใช่ใช่
อ๋อ
อยู่ที่นี่ไปก่อน
ค่ะ
อ๋อ
เนาะ รายการ The Next Destinator ก็มีคนส่งมาสมัครอย่างล้นหลามเลย ทีมงานของเราก็คือคัดเลือกกันอย่างเข้มข้น
อือหือ
ข่าวดีก็คือ
ก็คือว่า
ก็คือ
เร็วๆนี้เราจะประกาศผลผู้ผ่านคัดเลือก
ว้าว
วันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ ซึ่งสามารถติดตามได้ใน Facebook ของนกแอร์ค่ะ
อย่างที่ทุกคนทราบกันนะคะว่านกแอร์สายการบินของคนไทยเพื่อคนไทยนะคะเราไม่เคยหยุดบินเลยเพราะ
อืม อื
ถูกต้องค่ะ
ว่า
ม
เรานะคะคำนึงถึงว่าทุกการเดินทางของผู้โดยสารเนี่ยสำคัญค่ะสายการบินของเรานะคะตลอดช่วงที่แบบโควิดที่ผ่านมานะเราอะเรียกได้ว่าเป็นสายการบินเดียวที่บินและไม่เคยหยุดพักเลยค่ะ
จริงค่ะ เพราะว่าบาง flight ที่พี่ไปบินเนาะก็จะมีผู้โดยสารค่ะแบบถามบ้างว่าเนี่ย flight วันเนี้ยไม่ค่อยมีคนเลยมาบินแบบนี้จะคุ้มหรอ
โอ้
แล้วก็ที่สำคัญค่ะ
รู้สึกมงลง
ขอให้ Nokair เนี่ยอยู่เคียงคู่กับผู้โดยสารคนไทยไปด้วยกันตราบนานเท่านานเลยนะค
ซึ้ง โอ้ตายแล้วตาย
โอ้
ะ
แล้วตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ซึ้งอีกแล้วนะพี่โบเต้ซึ้งอีกแล้วนะวัน
ซึ้งน้ำตาไหล
ซึ้งมาก
นี้นะเรียกว่าแบบข่าวคราวของเรานะคะมีแต่ข่าวดีๆแล้วก็แบบเรียกได้ว่าเป็นสไตล์ดีๆเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์หรือว่าข่าวที่พี่ทาวอัปเดตในวันนี้
ใช่เป็น The Next
ใช่
นะคะ
Destinator นั่นเอง
ใช่เดี๋ยววันนี้นะคะเวลาหมดลงแล้วจะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนก็อยากจะให้พี่ทาวนะคะปิดรายการของเราให้หน่อยค่ะ
ค่ะ
ฉันเหรอ
เชิญค่ะใช่
ใช่ค่ะ
อ่ะได้ค่ะ
ของหน้าตำแหน่งหนึ่งให้แก่คุณ
ถูกต้อง
ได้ค่ะ ครั้งหน้าพวกเราสามคนมีข้อมูลข่าวสารดีๆ ปังๆ อะไรมาบอกติดตามให้ดีห้ามพลาดนะคะ กับ Nok News อี พี หน้าค่ะ วันนี้พวกเราสามคนพราวนกยูงพี่เต้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะ